ก็สวัสดีครับพบกับผมเป้บ้านใหม่รถมือสองนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิว mitsubishi strada เป็นเครื่อง 2005 นะครับ คันนี้ปี 2004 นะครับ ตะแกรงเป็นตาข่ายละ นี่ เดี๋ยวพาเดินดูรอบคันนะครับ ก็ถือว่าสวยเลยนะครับ ผมทำสีทำอะไรมาหมดทั้งคันแล้วพ่นคัดทรงคัดซีให้ใหม่หมดเลยนะครับ ถือว่าสวยๆเลยนะครับ เพื่อนๆ ได้เป็นแม็กขอบ14นะครับ นี่เลย อ่ะ คันนี้เดี๋ยวเราขออนุญาตขายในราคา 79,000 บาทแล้วกัน ไม่แพงหรอกนะครับ ผมเก็บงานหมดทุกอย่างแล้วนะครับ เล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับ ทะเบียนสุรินทร์เนาะ7884 นี่นะครับ สวยๆเลยนะฮะ ใครสนใจสอบถามได้เลย นี่นะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ ให้ดูภายในเนาะภายในเป็นกระจกมือหมุนนะครับ ประมาณนี้เลยเบาะไม่มีขาดแล้วนะครับ คอนโซลสวยนะครับ นี่นะครับด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะ มีตีตู้ลำโพงมานะแต่ทำสวย นี่นะครับ แต่ใช้ไม่ได้นะครับผมเขาถอดออกละนี่เดี๋ยวตัดเครื่องให้ดู ไมล์ 400,000นะครับ เหมาะสมกับปีทุกอย่างรถไม่พลิกคว่ำไหมไม่พลิกไม่คว่ำนี่นะครับ กดอาร์คอยู่ครบหมดนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิม นี่ รถเครื่องนิ่งเครื่องดีช่วงล่างเซ็ตให้ใหม่หมดทั้งคันเลยนะครับรถคันนี้นี่นะครับคือรถถือว่าโอเคนะครับ นี่คานหน้าเดิมเดิมทั้งหมดนะครับไอเนี้ยเปลี่ยนให้ใหม่ละมันแตกนี่นะครับนี่น้องเครื่อง2005ตัวชักน้ำมันจะอยู่ตรงนี้ข้างในแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ เครื่องดีมากนะรถคันนี้นะครับใครได้ไปคุ้มนะครับแบตเตอรี่ผมเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับรถคันนี้ครับนี่นะครับเป็นแบตเตอรี่ใหม่เลยนะคันนี้ฮึบนี่เลยสวยสวยเลยใช้ได้นะครับพร้อมใช้เลยนี่นะครับ สนใจโทรมาสอบถามได้นะที่เบอร์ 087-5810863 นะครับผมเป้บ้านใหม่รถมือสองยินดีให้บริการ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยรถได้ปี 2004 นะเพื่อนๆตาด้านะ 79,000นะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ นี่นะครับสวยๆเลยถือว่าใช้ได้แล้วนะแอร์เดี๋ยวจะไปติดฟิล์มใหม่ดีกว่าฟิล์มมันใสไปเดี๋ยวมันสู้แดดไม่ได้เดี๋ยวติดฟิล์มให้อีกสัก1,200ก็จบละทั้งคันโอเคอ่ะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าติดฟิล์มให้ใครต้องการก็โทรมาสอบถามได้เลยคันนี้เอาไปพร้อมใช้ได้เลยนะครับเพื่อนๆไม่ต้องไปส่งไปซ่อมละผมทำให้ใหม่หมดแล้วช่วงลงช่วงล่างคันมาลูกหมากคันชงคันชักผมเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับ ก็คือคุ้มแล้วแหละพูดถึงว่าไม่ต้องไปทำอะไรกับมันแล้วเนี่ยขับอย่างเดียวดูน้ำมันเครื่องดูน้ำอย่างเดียวครับคันนี้นะนี่นะฮะซื้อรถสภาพพร้อมใช้ดีกว่านะครับ นี่ ระหว่างเนี้ยซื้อไป 4-5 เดือนเนี่ยไม่ได้ซ่อมแน่นอนรถคันนี้ผมการันตีให้เลยนะครับผมรับประกันเครื่องยนต์เครื่องเกียร์3 เดือนเลยโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ขับส่งได้ทั่วไทยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับรถจอดอยู่ที่อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ